เปลี่ยนผลผลิตให้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืน คุณมีวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมในมือแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นแปรรูปและสร้างแบรนด์อย่างไร คุณกำลังมองหาแผนธุรกิจที่ช่วยให้คุณเติบโตจากเกษตรกร สู่ผู้ประกอบการอย่างมืออาชีพใช่ไหม เรามีพิมพ์เขียวความสำเร็จสำหรับคุณ ดาวน์โหลดฟรี แผนธุรกิจสำหรับธุรกิจแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เอกสารนี้จะช่วยคุณวางรากฐานธุรกิจให้แข็งแกร่งตั้งแต่เริ่มต้น วิเคราะห์ตลาดเข้าใจความต้องการของลูกค้าและแนวโน้มในอุตสาหกรรม กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ พัฒนาสินค้าแปรรูปที่มีเอกลักษณ์และคุณภาพสูง การเงินและต้นทุน วางแผนการลงทุน กำหนดราคาและคาดการกำไรอย่างแม่นยำ แผนการตลาดสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างตรงจุด เปลี่ยนวัตถุดิบให้เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าและสร้างแบรนด์ของคุณให้เป็นที่รู้จักได้แล้ววันนี้ คลิกเพื่อดาวน์โหลดฟรี